เอ๊ะ
Rabbit.
อ่า
Rabbit.
Happy เหรอลูก happy เหรอคะ
แมว
แมวอะไรคะ
แมว
Cat cat
เอ็ก
แมว เก่ง
แดง
Dog dog
หมา
Dog หมาเก่งจับมือจังหน่อย Bear
แบะ
Bear อะไร
หมี
เย้ เก่ง
หมี
หมี Rabbit
อาบิด
Rabbit อะไรคะ
ไก่
กระต่ายเก่ง Bear
แบะ
Bear อะไรคะ
หมี
เอ๊ะเก่งตบมือหน่อย
กา
ย่าตบมือหน่อย
ตบมือเหรอ
Cat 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 อะไรคะ Cat อะไรลูก
เอ็ก
<coughs> Cat อะไร
แมว
แมว โอ้ยเก่งตบมือหน่อย Dog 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 อะไรคะ Dog
ตัว
Dog อะไร Dog อะไร
มา
หมา <laughs> เก่งมากตบมือหน่อย
เอาตบมือให้คุณมาหน่อย3 ขวบแล้วมั้ง